นี่คือดีไซน์ใหม่ของทีมเมอัสงั้นเหรอ อืม ทำออกมาได้ดีเลยทีเดียว อีกสักยี่สิบปี ก็น่าจะเปลี่ยนมาใช้ตำราที่ซูโครสใช้อยู่ในตอนนี้ได้ ฮึดชึดเอ๊ะยะ ฮึด ยะ ฮึด เอ้ย จงเบ่งบาน ย่า เวลาแห่งการถือกำเนิด จักรวาล คือแก่นแท้ของห้วงอวกาศอันดำมืด โลก คือที่กักเก็บความทรงจำของกาลเวลาและสิ่งมีชีวิต ดิน คือต้นกำเนิดของการเล่นแร่แปรธาตุ และเป็นรากเหง้าของชีวิต ช็อก ไร้ซึ่งการปนเปื้อน คือวัตถุดิบของมนุษย์ในยุคดึกดำบรรพ์ Explosion เฮ้ย เป็นตะเตะไปซะ คะคลีจะโยนไปทาง เตาหลอม